แจ้งข่าวดีพรุ่งนี้มีเงินเข้าสูงสุดคนละ 1,000 บาท กดเป็นเงินสดใช้ได้ 3 กลุ่มเปราะบาง ใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะ คลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 9 มีนาคมปี 2568 ค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ซึ่งคืนนี้นะคะหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปค่ะ กรมบัญชีกลางนะคะ ได้ทำการโอนเงินให้แล้วนะคะเงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารของคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่ง 3 กลุ่มเปราะบางก็จะได้แก่เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ เด็กแรกเกิดเนี่ยจะได้ 600 ต่อคนต่อเดือนนะคะ ทุกคนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์นะคะ ก็คือคนที่ดูแลเด็กแล้วก็ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพี่ป้านาที่ดูแลเด็กหรือว่าพ่อแม่เองเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นี้ได้นะคะ 2 ค่ะ กลุ่มผู้พิการนะคะ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ได้รับ 1,000 บาทค่ะ ผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ รับ 800 บาทนะ แล้วก็จะได้พิเศษอีกในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 200 บาทค่ะ ต่อมากลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ อายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ตามอายุเบี้ยขั้นบันไดเลยค่ะ 600 ถึง 1,000 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการประกาศเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมในรอบใหม่ปี 69 นะคะ เดี๋ยวมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ตอนนี้ก็คือยังเบี้ยเดิมอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะได้รับเงินกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ กดเงินใช้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ